เป็นไง ชอบปะล่ะ แค่เห็นบอกว่าอยู่บ้านนะเบื่อ ก็เลยพามาเที่ยวนะ ขอบคุณสักคำก็ไม่มี กลับเลยก็ได้ เออ ไม่เป็นไร อ่า รองเท้ามั้ง กิน เห็นบอกว่ายังไม่ได้กินข้าว กินไหม แล้วอะไรนะ กวนเนาะ พกมาด้วยเหรอเนี่ย ขอบใจ แค่จำได้ว่าชอบกินนะ ก็ดีใจแล้ว อืม แล้วนี่อยู่บ้านเป็นยังไงมั่งอะ อืม อืม เข้าใจว่ะ เนี่ยก็อยู่บ้านเฉยๆโคตรเบื่อเลย เรียนออนไลน์ กิน นอน เรียน กิน นอน ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ ก็บอกแล้วไงที่พามา เห็นบ่นในเฟซว่าเบื่ออยู่บ้านเฉยๆ ก็อยากพามาเที่ยวอะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเว้ย ที่เนี้ยก็มีแค่เราสองคนเท่านั้นแหละ ก็ถ้าบอกว่าอยากเจอหน้าหรือว่าคิดถึงอะ เชื่อปะล่ะ เออ ก็บอกความจริงไปแล้วนี่ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ กินต่อไปเถอะ จะได้โตไวๆรู้เปล่า ใครมอง ไม่ได้มองสักหน่อย เออ มองไม่ได้หรอ อยากมองอะ ก็น่ารักดีเฉยๆนี่ เออ รู้แล้วนะ ขอบใจสำหรับขนมนะเว้ยเดี๋ยวค่อยกิน แล้วเนี่ยมานี่ดิ เออมาเหอะหน้า มาแค่เนี้ยต้องแต่งขนาดนี้เลยเหรอ มา ผมอะไม่ต้องทำขนาดนี้หรอก เออ อุตส่าห์พามาเที่ยวนะเว้ยอยู่นิ่งๆไปเลย ก็จะจัดผมให้ใหม่ไง เออยุ่งเองแหละ จะทำมาทำไมอะ ใกล้เสร็จแล้ว ยังเดี๋ยวก่อน เออพกมาดิเผื่อต้องใช้ไง ก็น่าแต่งมาซะขนาดเนี้ย เออ จะลบนิดนึง อยู่นิ่งๆนะ อย่าเพิ่งบ่นได้ไหม มา เออนะมา แค่นี้เอง หลับตา เออไม่เป็นไรหรอก อย่าดื้อเลย คราวหน้าไม่ต้องแต่งขนาดนี้รู้ปะ ก็หวงอ่ะ ก็ ถ้าเป็นเพื่อนแล้วหวงกันไม่ได้อ่ะ ก็เป็นแฟนกันไหมล่ะ แล้วใครบอกล้อเล่นวะ เออ ช่างมันเถอะ เงียบได้ยัง อืม เสร็จแล้ว ไหนมาดูนี่ ทำไมต้องน่ารักขนาดนี้ด้วยวะ เออ มันน่าจังนะ ชมเฉยๆ และนั่นนะคุยกับใครอะ พี่นิว พี่นิวไหน เอามาดูดิ เออ เนี่ยนะ ดูดีไม่เท่าเราเลย เอาคืนไปเลย อุตส่าห์พามาเที่ยวแท้ๆ จะคุยกับคนอื่นอีก ใครงอน เปล่างอนสักหน่อย ไม่ได้งอนเว้ย เอาคืนมาเลย อ่ะ แน่ใจนะว่าจะทำทุกอย่างอะ งั้นหลังจากโควิดอะ ไปเที่ยวกันนะ เออ แค่นี้แหละ แล้วก็อย่าไปคุยกับใครนะเว้ย พี่นิวก็ห้ามคุยรู้เปล่า อืม อย่าให้รู้นะ เออ ก็ดี เฮ้ย จับมือหน่อยดิ เออ แค่จับมือเอง เร็ว ยังไม่หายโกรธเลยนะเว้ย ก็ตอนนี้โกรธแล้วอะ เร็ว อืม อะไร เปล่ายิ้มสักหน่อย ยิ้มไม่ได้ไง โอเค มีความสุขเฉยๆว่ะ เพื่อนกันเหรอ เพื่อนกันก็จับมือไม่ได้เหรอวะ งั้นก็ถึงถามไง มาเป็นแฟนกันไหม เฮ้ย ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ เออ ฟังเพลงกันไหม เอาดิ ตั้งใจฟังให้มันดีๆล่ะ I wanna touch on you. You see me in my room. Wish you were here right now. All of the things I do, I wanna get freaky on the camera. I love when we get freaky on the camera. ไม่ใช่เพลงนี้เว้ย เพลงไหนๆมันก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละ เพราะเพลงเนี้ยจะมอบให้โดยเฉพาะเลย คราวนี้เอาจริงแล้วนะ I can't remember when we met because you didn't have the top on, top on. I improvised a little bit, she said my references spot on, spot on. Can I take you for a drink? She said I'm gonna have to think because we met it doesn't feel right. I said it's cool, yeah, I was messing, but it's true. Yeah, it's you, you're the one that makes me feel right. I've been in love with her for ages, and I can't seem to get it right. I fell in love with her in stages, my whole life. I had a dream where we kissed and you cook, I do the nappies. We went to winter wonderland and it was shit, but we were happy. I'm sorry that I'm kinda queer, it's not as weird as it appears, 'cause somebody doesn't stop me. Oh, it's okay, lots of people think I'm gay, but we're friends, so it's cool, why would it not be? I've been in love with her for ages, and I can't seem to get it right. I fell in love with her in stages, my whole life. อืมให้ฟังแค่เนี้ย เป็นไงบ้างอะ ก็ไม่ได้ให้ฟังว่าเพราะไง ให้ฟังเพราะว่าอยากให้อะ ก็บอกแล้วไงว่าให้ตั้งใจฟัง ไม่เอาหรอก ไม่เอาแล้วได้แค่รอบเดียว ไม่เอาแล้ว ไม่เปิดให้ฟังแล้ว งั้นเอางี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังอีกรอบเดียว แต่คนละเพลงนะ เพลงเนี้ยก็ตั้งใจจะให้เหมือนกัน ตั้งใจฟังดีๆนะ ให้ฟังถึงท่อนฮุกเท่านั้น โอเคไหม Take me out tonight, where there's music and there's people and the young and alive. Driving in your car, I've never, never want to go, because I haven't got one anymore. Take me out tonight, because I want to see people and I want to see life. Driving in your car, oh please don't drop me home, because it's not my home, it's their home and I'm welcome no more. And if a double-decker bus crashes into us, to die by your side is such a heavenly way to die. And if a ten-ton truck kills the both of us, to die by your side, well, the pleasure and the privilege is mine. เป็นไง เออ เพิ่งรู้เหรอว่ามีความรักอะ ยังไม่รู้อีกเหรอว่าใคร เออ มีอะไรก็ถามมา ผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอ มันไม่สำคัญหรอก แต่ผู้หญิงผู้ชายอะ มันก็คนเหมือนกันปะ รักได้หมดละ นิสัยเหรอ ปากหมากวนตีน ซื่อบื้อ เรียกว่าโง่เลยก็ได้มั้ง เอ้า ไม่ได้ว่าสักหน่อย ยังพูดไม่จบเลย จริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นคนดีอยู่หรอก คอยช่วยเหลือคนอื่น จากความจำดี ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็จำได้หมดอะ ที่สำคัญนะ น่ารักมากด้วย โคตรน่ารักเลย ทำให้ไปรักใครไม่ได้แล้วเนี่ย เสียวเนอะ <laughs> ใครเหรอ พูดขนาดนี้ถ้าไม่รู้ก็ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องรู้ เออ ไม่ต้องรู้ เออ ถ่ายรูปกันหน่อยดิ มาถ่ายรูปกันเร็ว ถ่ายเป็นดิ เออ งั้นจะชวนไหม อย่าดูถูกฝีมือนะเว้ย มา โพสท่าให้มันสวยๆหน่อยดิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไอ้นี่ เอียงหน่อย เออ เอียงหน่อย อย่าทำหน้าตลกดิ หน้าก็ตลกอยู่แล้ว เฮ้ย มาเซลฟี่กันหน่อยดิ เออ กล้องเนี่ยแหละได้ เอามายืนตรงนี้ ดูดียังวะ เร็ว เออ ดูดีแล้ว เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม เออ ขอบใจมากเว้ย ก็ไม่อยากถ่ายในโทรศัพท์อะ กลัวว่าวันหนึ่งมันจะหายอะ backup ยังไงก็ไม่เชื่อเว้ย อันเนี้ยแหละ อยู่นานดิ เดี๋ยวไปอัดมาให้อะ เออ จำไว้นะ จะเก็บไว้เลย ฮะ จะกลับแล้วเหรอ อย่าพึ่งนะ ก็ อืม เออ เหงาก็ได้ เจอกันอะไร กว่าจะได้เจอกันนุ่น ช่วงนี้อยู่ด้วย คงไม่ได้เจอกันแล้ว มาที่นี่อะไร ไม่มาหรอกคนเดียวอะ ถ้าไม่มี ซื้อเบอร์เนี่ย มาด้วยก็ไม่มาหรอก แล้วก็จะไม่พาใครมาด้วย เพราะที่เนี้ยก็เป็นที่แรกของเราไง เสลออะไร พูดเล่นๆป่ะ เออ นะ อย่าเพิ่งกลับ โถ จะกลับเพราะง่วงเหรอ เออ นอนนี่ก็ได้ นอนเนี่ยแหละ ได้ หลับไปดิ เออเดี๋ยวเฝ้าให้ก็ได้ นอนเถอะ ฝันดีนะเว้ยซื่อบื้อ ใครซื่อบื้อก็รับไปดิ ฝันดีนะ ฝันดี